ฟังด่วนๆกันเลยครับคุณผู้ชมครับเต็มเกือพลมบอลคาสิโนร้างติดช่องสายตะภูหลังจากคำเหมนใช้คาสิโนนั้นเป็นจุดตั้งปืนใหญ่ดิงใส่ไทยไม่เลิกครับไทยเราก็ ทนไม่ไหวอดไม่ได้ราวีเหลือเกินซึ่งก็โดนปืนใหญ่ไปหนึ่งระลอกสำหรับกัมพูชาและยังรวมถึงทัพฟ้าของเราส่งเอ6ตีคู่กับคลิปเพนบินย่อนไข่ถล่มปืนใหญ่ BM21 ของฐานทัพขมนที่ประสาทตาควายกับตาเหมือนทมงานนี้ฉลามแห่งอด,ดามันของไทยเราออกโรงอีกแล้วยังรวมไปถึงมาอัเดตสานการ์ตามแนวชายแดนของไทยเราครับที่ต้องบอกว่า วันนี้ดุเดือดมากกว่าทุกครั้งเพราะขมนเองมีการวางกำลังแนวรบเนี่ยโจมตีส่ยเราหลายจุดเลยแต่ว่าไทยเราก็ยังมีการบัญชาเกมที่ดีจนสามารถป้องกันและยังตรึงพื้นที่เอาไว้ได้โดยเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงครับติดตามได้ในคลิปนี้กันเลยสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาเจอเจอกันอีกเหมือนเดิมในคลิปนี้ผมเองก็มีเรื่องราวอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับสถานการณ์ชายแดนของไทยเราก็ต้องบอกเลยว่า ในแนวพะท่าตอนนี้เนี่ยดุเดือดมากกว่าทุกครั้งไปนะครับเพราะฝั่งเมาหเขามีการโจมตีหลากหลายจุดนะไม่ว่าจะเป็นช่องบกซามแตหรือว่า ปราสาทตาควายปราสาทตาเมืองทมขเมนก็พร้อมระดมอาวุธหนักเนี่ยเพื่อที่จะโจมตีทหารไทยเราแต่วันล่าสุดครับมีรายงานด่วนออกมาแบบเต็มเกือบซึ่งไทยเราถนมบนคาสิโนร้างที่ติดช่องสายตะภูหลังจากขาเมรน,นั้นใช้คาสิโนเป็นจุดที่ตั้งปืนใหญ่และก็ยิงสายไทยไม่เลิกเรียกว่าเป็นจุดผ่อนปรนแต่ไทยเราไม่ผ่อนปรนแล้วนะครับตรงช่องสายตะภูจังหวัด บุรีรัมยังมีการประทะอย่างต่อเนื่องโดยทั้งหมดเนี่ยทานคมนรจะเป็นฝ่ายเริ่มก่อนทุกครั้งและความพืบหน้านล่าสุดก็มีคลิปออกมาเผยแพร่นะครับเป็นคลิปถ่ายบนคาสิโนที่ติดกับช่องสายตะพู เป็นการตั้งกล้องถ่ายรอก่อนไม่กี่วินาทีนั้นจะเห็นควันพุ่งออกจากหลังคาคาสิโนของเขมนและก็มีเสียงของหานไทยพูดว่าเต็มเกือบครับงานนี้ซึ่งก็ยังมีการคาดการณ์ออกบาว่าจะมีอีกหลายลูกที่ไทยเราจะถล่มคาสิโนจากปืนใหญ่เพราะด้วยความไม่พอใจครับที่เขมนเองก็ยิงเข้ามาไม่เลิกแล้วก็มีรายงานจากกองทัพว่าถ้าเขมรได้ใช้คาสิโนนั้นเป็นจุดตั้งปืนใหญ่รวมถึงยังมีพลทหารขึ้นไปอยู่บนอาคารด้วยโดยก็ยังมีชาวบ้านเป็นอำเภอบ้านกรวดนะครับก็มีการเล่าว่า จุดนี้เนี่ยมีการประทะกันตลอดเวลาเลยโดยทหารคาเมนก็ยิงไม่เลิกครับและจะเปิดก่อนทุกครั้งเลยโดยคลิปที่บ่อนถล่มเนี่ยก็ได้มีการแพร่ออกไปเป็นวงกว้างซึ่งชาวอำเภอบ้านกรวดต่างดีใจที่สามารถถล่มคาสิโนได้พังราบไปเลยยิ่งดีเพราะเป็นของมอมเมาประชาชนโดยเฉพาะนักเล่นภายในบ่อนเนี่ยจะเป็นคนไทยแทบทั้งสิ้นกับบ่อนนี้ แต่ไทยเราจัดหนักจัดเต็มไปดีเรียบร้อยเขาว่ากันว่าเป็นคาสิโนโร้างนะครับแต่ก็ยังมีการเล่นกันอยู่ซึ่งก็เหมือนจะเป็นการที่เล่นแบบลับๆเล่นแบบแอบเล่นโดยเขมรเนี่ยก็เลยใช้มาเป็นฐานที่ตั้งปืนใหญ่แต่ว่าไทยเรา สุนแรงครับไม่ไหวแล้วตามราวีไม่เลิกยิงใส่เรานักใช่ไหมเราก็ยิงคืนครับเต็มเกือบกันเลยทีเดียวซึ่งแค่นี้ก็ยังไม่พอครับเรามีการยิงถล่มคาสินโนไปแล้วแต่อาวุธหนักที่มันรุนแรงกว่านั้นและฐานขมเมนเนี่ยได้ยินเสียงปับ๊บต้องมุดเข้ารูกันอย่างเดียว ก็คือทัพฟ้าของไทยเราได้ส่ง F16 กับกริปเพนบินย้อนไขยถล่มปืนใหญ่ BM21 ของฐานทัพขมรที่ปราสาทตาควายกับตาเมือนทมหลังจากที่ฝั่งของขมรเองไม่สนใจใดๆเลยครับยิงทำลายปราสาทโบราณสถานหวังโจมตีทหารไทยให้ได้แต่แล้วเนี่ยกลายเป็นว่าพังยับจริงๆนะครับคือมีส่วนที่มันพังทลายไปเยอะมากเพราะด้วยแรงของปืนใหญ่เนี่ยอัดหินที่มันมีอายุเป็นร้อยเป็นพันปี มันก็ต้องพังทลายลงแต่ขาเมนไม่สนใจใดๆครับหวังที่จะยืดพื้นที่คืนเหมือนเขาฉุนแรงอ่ะอาการฉุนแรงอาการคลั่ง ไม่สนใจใดใดดังสิ้นซึ่งก็เป็นเหตุผลให้ทัพอากาศของเราครับส่งเครื่องบินขับไล่เอฟสิบหกจำนวนสองลำและก็เครื่องบินกิฟเพนจานวนสองลำออกปฏิบัติการโจมตีพื้นที่ยุธทธบ,บริเวณโดยเป,เป็นเป้าหมายทางการของทาหารกัมพูชาในบริเวณปราสาทตาควายปราสาทตาเมือนทมจังหวัดสุรินทร์ก็ถือว่าเป็นหนึ่งจุดที่ทางคขมนนั้นได้ตั้งปืนใหญ่และจรวด BM21 ยิงข้ามมาทำลายฝั่งประเทศไทยอย่างต่อเนื่องซึ่งผลงานปฏิบัติงานสามารถทำลายเป้าหมายได้ทั้งสองจุดและบินกลับฐานทัพด้วยความปลอดภัยในทนททัี The cat พี่ใหญ่ของเราครับชาลามแห่งอันดามันสําหรับ F16 กับกลิฟเพนออกคู่กันแบบนี้เนี่ยขามเนไม่มีทางต้านไหวแน่นอนจะไปหลบแบบไหนจะไปซ่อนตรงไหนเนี่ยเอาอยู่หมดทุกอย่างมาต่อเนื่องกันเลยครับมาถึงช่วงสรุปเหตุการณ์สถานการณ์ล่าสุดกับการสู้รบตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาประจําวันที่27กรกฎาคมตั้งแต่เวลาช่วงเช้าตรู่เนี่ยถึงเวลา12นาฬิกาหรือว่าช่วงเที่ยงโดยเป็นการสรุปจากกองทัพภาคที่2ซึ่งสภาพอากาศตามแนวชายแดนนะครับยังมีฝนตกหนักในหลายพื้นที่นะ มีการปฏิบัติที่สำคัญจำนวน7พื้นที่ด้วยกันลดลงจากวันแรก3พื้นที่โดยสถานการณ์ล่าสุดของวันนี้ครับพื้นที่แรกที่เราจะพูดถึงกันก็เป็นพื้นที่ช่องบกทั้ง2ฝ่ายยังตึงกําลังแน่นทั้งเขมรและก็ไทยเราและปรากฏข่าวสารว่ามีการเคลื่อนย้ายกําลังบางส่วนมาช่วยในพื้นที่ภูมะเขือรวมไปถึงพื้นที่ช่องอานมะซึ่งฝ่ายไทยเราก็ดําเนินการเข้าควบคุมพื้นที่ตามเส้นปฏิบัติการ1ต่อห0,000นเรียกว่าเราไม่ได้ล้ําแดนเขมรเลยแต่ เรายังอยู่ในพื้นที่ของเรา1ต่อห้าหมื่นขณะที่กองกําลังของเขเมนครับได้เคลื่อนย้ายกําลังพลเนี่ยลงไปดังทิศใต้ของพื้นที่ภูมิเขือและก็พื้นที่ช่องอ่านมา้าตรง2พื้นที่นี่น่ะเราสามารถยึดได้สําเร็จแล้วส่วนในพื้นที่ภูผีและก็ปราสาทโดนตวนครับรวมไปถึงช่องตาเท่าเนี่ยทั้งสองฝ่ายไทยเรากับกัมพูชาย,ยังตึงกําลังกันอยู่ทั้งคู่ฝ่ายของคขเมนเองน่าจะมีการสูญเสยียอย่างหนักโดยเฉพาะผู้บัญชาการกองพลของประเทศกัมพูชาเองที่ปรากฏว่าสิ้นชีพไปบดีเรียบร้อย แต่ทางกองทัพเนี่ยยังไม่ได้มีการพิสูจน์ทราบ100เปอร์เซนต์โดยเรื่องราวในวงในเนี่ยเขาก็มีการบอกมานะครับว่าน่าจะเรียบร้อยไปแล้วกับพื้นที่ภูผีในพนที่บัญชาการของด่านทัพขมนินนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีครับที่สังหารนายพลได้ถึง2คนแล้วสําหรับทหารของไทยเราส่วนอีกพื้นที่หนึ่งครับก็เป็นพื้นที่ด้านหน้าเขาพระวิหารที่ยังคงมีการสู้รบกันอยู่โดยอาวุธหลักของกัมพูชาเองคือการใช้พลซุ่มยิงจากปืนยิประสาทพระวิหารที่มุ่งทําร้ายกําลังพลของ ในขณะที่พื้นที่ภูมะเขือเองฝ่ายเรายังคงควบคุมพื้นที่ตามเส้นปฏิบัติการ1ต่อห0าหมื่นเอาไว้ได้เนี่ยแหละครับมันมีความสําคัญมากกับพื้นที่หน้าเขาพระวิหารนะครับเพราะมันยังคงมีการสู้รบกันอยู่ขเขมรเองเขาไม่อยากเสียตรงนี้ไปเพราะถือว่ามันเป็นจุดยุทธศาสตร์มากๆซึ่งถ้าเกิดเรายึดได้เนี่ยเราจะมีความได้เปรียบในเชิงพื้นที่นะครับเพราะมันอยู่สูงกว่า,ขาเขมรอยู่ต่ำกว่า โดยเราเนี่ยอาจจะมองเห็นด่านขาเขมรเป็นกองพันกองทัพเลยก็ได้แต่ในพื้นที่ตรงนี้กัมพูชาเขาแก้เกมมาเหมือนกันนะครับโดยใช้ผลซุ่มยิงจากปราสาทเขาวพระวิหารมุ่งที่จะทําร้ายกําลังพลของเราก็ต้องหลบกันให้ดีนะเพราะมีสไนเปอร์ของขเขมรเนี่ยมาประจําการแล้วและก็ยังมีอีกพื้นที่หนึ่งครับเป็นพื้นที่ช่องโจมที่มีการใช้อาวุธยิงสนับสนุนโจมตีบ้านเดือนของประชาชนชาวไทยเราและก็ยังมีพื้นที่ปราสาทตาควายและฝ่ายของเขมรเองมีความพยายามส่งรถถังขับขึ้นมายังพื้นที่ ช่องกลางทางทิศตะวันตกของปราสาทตาควายห่างไป2กิโลถือว่าตรงนี้เนี่ยยังมีความสําคัญอยู่มากเราก็ต้องระดมพลกันเป็นอย่างดีเพื่อรักษาฐานที่มั่นเอาไว้ให้ได้เขมรเนี่ยเขาไม่ทําอะไรครับเขาพยายามส่งรถถังขึ้นมาส่งอาวุธหนักขึ้นมาและมีการยิงมั่วยิงซ้วยิงใส่บ้านเดือนประชาชนชาวไทยเราซึ่งก็ยังมีพื้นที่ปราสาทตาเมืองทมครับตานของเขมรมีการปรับรูปขบวนเข้าตีทางทิศตะวันออกของปราสาท โดยมีการเข้าตีไทยเราตลอดทั้งวันเลยครับจนฝ่ายไทยเนี่ยก็ต้องถอนตัวจากพื้นที่ดันทีและก็ใช้ปืนใหญ่โจมตีทําให้ฝ่ายของฐานกัมพูชาเนี่ยต้องถอนตัวออกไปในทันทีเหมือนกันเพราะโดนปืนใหญ่ของเราทําลายล้างแต่ถามว่าประสาทตาเมือนทมเนี่ยพื้นที่นี้ มันยังมีความสําคัญไหมมีความสําคัญมากที่สุดเลยไม่อย่างนั้นทานเขเมรนเนี่ยเขาต้องถอยรุ่นกลับไปแล้วนะครับนี่เขาพยายามจะตีคืนจะพยายามเข้าตีอยู่ตลอดและก็มีการปรับรูปขบวนเข้าตีดังฝั่งทิศตะวันออกของปราสาทตลอดทั้งวันด้วยนะครับไม่ใช่เข้าตี3-4ี่ครั้งนะแต่ว่าตลอดทั้งวันมีการยิงกันมีการประทะกันอยู่ตลอดจนฝ่ายเราเนี่ยต้องถอนตัวออกไปพักหนึ่งเพื่อที่จะใช้ปืนใหญ่ในการโจมตีสุดท้ายเราก็ ยังตึงกาลังในพื้นที่ส่วนนี้ได้และฝ่ายของเขมรเ,เองครับยังได้ใช้จรวดไม่ทราบชนิดยิงจากที่ตั้งสนามบินกรุงสางํารลงจานวน4นัดทาให้เกิดความเสียหายแก่บ้านเรือนประชาชนชาวไทยเราถึงสองหลังและก็สัตว์เลี้ยงอีก5ตัวซึ่งการปฏิบัติของฝ่ายไทยเราที่สําคัญที่สุดเนี่ยก็เป็นการเข้าควบคุมพื้นที่ตามแนวเส้นปฏิบัติการ1ต่อ50,000ื่นบริเวณช่องอานมาอาเภอน้ํเดืนจังหวัดอุบลราชธานีที่เรายึดได้ในช่วงเช้าและกัมพูชาเองครับยังมีความพยายามในการเข้าหยึดพื้นที่คืนได้แก่พื้นที่ ช่องตาเท่าตรงด้านหน้าเขาพระวิหารและก็ภูมะเขือรวมไปถึงพื้นที่ช่องจองปราสาทตาควายและก็ปราสาทตาเมือนซึ่งการรุกรานดังกล่าวเนี่ยแน่นอนว่ามันสร้างผลกระทบต่อประชาชนตามแนวชายแดนแน่นอนจากการยิงอาวุธที่ไม่มีรูปแบบการรบเลยไม่เป็นไปตามหลักสากลโดยกองทัพบกเองก็บอกว่าภาพรวมของสถานการณ์ตอนนี้ครับยังมีความตึงเครียดสูงและฝ่ายกัมพูชาเองก็อาจจะกำลังเตรียมพร้อมสำหรับปฏิบัติการทางทางหาร เพื่อสร้างความเสียหายให้กับฝ่ายเรามากที่สุดในช่วงสุดท้ายของการเจรจาโดยปัจจุบันครับก็มีประเทศเป็นตัวกลางเนี่ยหลายประเทศเลยโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาแต่แล้วก็ถูกฮุนมาเน็ตตลบหลังตบหัวจนได้นะครับคือหลอกแบบไปไม่เป็นเลยนะโอ้โหฮุนมาเน็ตไม่ธรรมดานะครับเจ้านี่คุยกันแป๊บๆเนี่ยพอวางสายปับ๊บเปลี่ยนสีทันทีซึ่งตอนนี้ ถามว่าเรายังมีการเจราจาไหมก็มีรายงานออกมาเหมือนกันนะครับว่าคุณภูมิธรรมเนี่ยกำลังจะไปเจราจากับขมรโดยมีประธานอาเซียนชาติมาเลเซียนเนี่ยเป็นตัวกลางในการเข้าร่วมเจราจาส่วนการข่าวของฝั่งขมรเองครับก็เรียกว่าเดือดจัดโดยเฉพาะจากกรณีที่ขมรน,นั้นเปิดฉากโจมตีไทยเราตั้งแต่วันแรกเลยและหนึ่งในกลยุทธ์ที่เราทาสาเร็จ โจมตีกลับโต้กลับสวนเจ็บเนี่ยก็คือการส่งเครื่องบิน F16 และเครื่องบินกลิปเพนออกโจมตีซึ่งสามารถทําลายเป้าหมายได้สําเร็จทุกครั้งเลยไม่มีผิดพลาดล่าสุดครับทอมมี่คิมโปรโมเตอร์กุนคาเมเองก็ออกมาโพสต์ไม่ทนแล้วพร้อมกับจะให้เงินรางวัลคนที่สอยเครื่องบินรบของไทยได้ซึ่งจะให้เงินทั้งหมดเนี่ย500ห้ยาร้อยเหรียญสหรัฐหรือว่าประมาณ16,00 0บาทถ้าเกิดว่ากองทัพขเมนยิงเครื่องบิน F16 ของไทยเราตก ก็ติดต่อมาได้ที่ตัวของทอมมี่โปรโมเตอร์กุลคาเมเลยแม่งานนี้ <c oughs> มันก็ตลกเกินไปสําหรับการให้รางวัลของคาเมนนะครับไม่รู้ว่าเขาเอาอะไรคิดนะคือ500เหรียญสารัฐเนี่ยมันน้อยมากแต่อาจจะเยอะกับค่าเงินของคาเมนแต่ว่า16,000บาทกับการที่มาสอยเครื่องบิน s อสของไทยเราที่ราคาหลายสิบล้านหลายร้อยล้านมันไม่คุ้มกันเลยนะครับคนที่ยิงบอกว่า โอ้โหฉันเอาไปแล้วเนี่ยมันไม่คุ้มแน่นอนเสี่ยงตายด้วยแล้วจะทําเพื่อเงิน16,000บาทประกอบกับขเมียก็มีการปล่อยข่าวลวงตลอดปล่อยข่าวแบบเฟกนิวตลอดว่าได้มีการยิง f 1 6ของไทยเราตกซึ่งตอนที่ผมไปดูข่าวของขเม้นเนี่ยตกไปประมาณ 5ครั้งแล้วนะครับบอกว่าบอกว่าสอย f 1 6ของไทยเราร่วงมีมาทั้งหมดเนี่ยหครั้งแล้วแล้วชาวคอมเมนต์หลายคนก็เชื่อด้วยแต่พอมาดูแล้วเนี่ยคอมเมนต์นึงก็งงครับว่าเราสอยไป4ี่หาลำทำไมยังบินมาถล่มเราอย่างต่อเนื่องแบบนี้ไม่แปลกเลยครับที่ทานคอมเมนต์นั้นต้องดับกันเกลื่อนขนาดนี้เพราะมีการเชื่อการข่าวที่หลอกลวงเกินไปมันทําให้ วกเขาเยอยู่ในจุดที่เสี่ยงมากๆโดยเฉพาะฮุนเซนเองครับที่บัญชาการรบในห้องแอร์พร้อมกับจิกสตาบัคเรียกว่าเป็นพ่อของนายกขเขมรและก็เป็นผู้บัญชาการกองทัพตัวจริงออกมาโพสต์ผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวว่าชาวกัมพูชาตอนนี้กําลังถูกยากจากการสู้รบตัวเขาเองเนี่ยไม่มีสิทธิ์ที่จะป่วยหรือว่าพักผ่นและยังมีการยืนยันว่าไม่มีวิสัยที่จะทอดทิ้งประชาชน ต้องต่อสู้ดิ้นรนลำพังเป็นการโพส์ที่ชื่นชมตัวเองแบบนี้ก็มีด้วยมาปิดท้ายกับการสรุปเหตุการณ์ตลอดทั้งวันกันบ้างนะครับที่มีข่าวสารอะไรกันบ้างเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้คุณผู้ชมได้รับชมกันตอนนี้ครับทางของทะพบกนั้นไม่ยืนยันว่า PHL03 เมขถูกทำลายไป1นึ่ลำแต่ก็ยอมรับว่าเราพยายามโจมตีพยายามหาจุดตีตั้งของ PHL03 อยู่ตลอดซึ่งก็มีอยู่ช่วงหนึ่งครับที่เราพยายามโจมตีแล้วก็มีการติดตามผลแต่ มันยังไม่เห็นผลพิสูจน์ทราบ100%ก็เลยยังไม่ยืนยันว่าจรวด PSL-3 ของเขมนั้นถูกทำลายแต่ในหน้าง,งานหรือว่านักรบที่เขาติดต่อกันโดยตรงเนี่ย มีการยืนยันออกมานะครับว่าพังไปแล้ว1ลําสลำสำหรับจรวด PSL ของเขมรซึ่งก็ยังต้องรอยืนยันอย่างเป็นทางการในแนวหน้าเนี่ยเขาก็ยืนยันออกมานะครับแต่ว่าในส่วนของกองทัพยังไม่มีการประกาศแต่ก็มีการโอมรับว่าเราได้โจมตีจริงๆแต่ยังพิสูจน์ทราบไม่ได้ก็เลยสันนิษฐานว่าอาจจัดถูกทําลายไปแล้วรวมไปถึงเราเนี่ยได้มีการส่งรถถัง VTC ออกสนามรบซึ่งเป็นรถถังจีนครับที่มีศักยภาพสูงเหลือเกินและก็ยังจับตามองว่าเขมรจะก,กล้ายิงจรวดชนิด p h l 0.3ที่ยิงไกล130กิโลเมตรหรือไม่เพราะถ้าเกิดยิงมาครับฝ่ายไทยเราไม่ยอมแน่นอนก็พร้อมตอบโต้ด้วยลูกยาวจาก DTI 1G ซึ่งมีระยะการยิงเนี่ย300กิโลเมตรคือยิงยังไงเนี่ยยับดือแน่นอนสำหรับทาหารของขาเมนพร้อมกับมีปืนใหญ่เซียซ่าและก็เครื่องบินรบจะเข้าปฏิบัติการเชิงลึก ในพื้นที่กัมพูชาทันทีเลยซึ่งเดี๋ยวเรามาไล่เรียงสรุปสั้นๆกับตลอดทั้งวันกันนะครับเริ่มตั้งแต่เช้ามืดตีสี่สามสิบกัมพูชาเปิดฉากยิงโจมตีทหารไทยเราที่ปราสาทตาควายเพื่อที่จะยึดปราสาทคืนหลังจากที่เราควบคุมเอาไว้แล้วในเวลาตีห้าครับในเทือกเขาพนมดงรักเนี่ยก็เริ่มทําการเปิดฉากยิงและเวลาหกนาฬิกาสามสิบครับกระสุนปืนใหญ่ไม่ทราบชนิดตกบริเวณพื้นที่บ้านตาโสตําบลบ้านหลวงจังหวัดสุรินทร์ส่วนเวลา หกนาฬิกาสนาทีครับกระสุนปืนใหญ่จากทางฝั่งกัมพูชานั้นก็ตกใส่บ้านเดือนประชาชนไทยเราในจังหวัดสุรินทร์อีกครั้งหนึ่งก็ได้รับความเสียหายเช่นเดียวกันส่วนเวลา7จ็นาฬิกาสครับมีกระสุนปืนใหญ่ไม่ทราบชนิดนะตกบริเวณพื้นที่บ้านหนองจูบอำเภอพนมดรักจํานวน3ลูกและก็เวลา7จ็นาฬิกาหนาที ฐานกระบูชามีการยิงจรวด b m 2 1ลงมาในพื้นที่อำเภอช่องจอมจังหวัสดสุรินทร์ก็ตกใส่บ้านเดือนประชาชนเสียหายอีกส่วนเวลา8นาฬิกาครับหารไทยก็ยึดพื้นที่ช่องอันมาได้สำเร็จพร้อมกับนำธงชาติไทยนั้น เชิญขึ้นสู่ยอดเสาอีกครั้งหนึ่งเป็นจุดที่2จุดแรกเนี่ยเป็นตรงพื้นที่ภูมะเขือส่วนเวลา8นาฬิกา21นาทีมีรายงานออกมาว่าทหารกัมพูชาได้ยิงจรวดหลายลำกล้อง B.M.21 เข้าใส่ปราสาทต,ตาเมืองทมซึ่งเป็นการทำลายโบราณ,ณสถานอย่างรุนแรงกันเลยทีเดียวส่วนเวลา8นาฬิกา32ครับกัมพูชาก็ระดมยิงอย่างต่อเนื่อง หวังที่จะยึดปราสาทต,ตาควายคืนจากไทยและก็ส่งกําลังพลมาหลายกองพันเข้าตีแต่ยังไม่ได้ส่วนเวลา10นาฬิกา20นาทีครับกองทัพบกข,ของเรานํารถถัง VDC ออกปฏิบัติการตัดเส้นทางเติมกําลังของฝ่ายกัมพูชาและก็เวลา11นาฬิกา30นั้นตํารวจและก็เจ้าหน้าที่ได้เข้าจับกลุ่มสายลับกัมพูชาได้เพิ่มอีกหราย ที่จังหวัดสุรินโดยพฤติการเนี่ยตะเวนถ่ายภาพสถานที่ต่างๆส่งให้กับทางกัมพูชาและก็เวลา12นาฬิกา50นาทีเนี่ยมีรายงานว่าจะดรวดหลายลำกล้อง p h 0 3ของกัมพูชาถูกทําลายแล้ว1ระบบเหลืออีกเป็นแค่5ระบบเท่านั้นรวมไปถึงในช่วงบ่ายเนี่ยก็เป็นการยิงปืนใหญ่ของฐานไดเราที่ถล่มคาสิโนของเขมร นี่ก็เป็นการอัปเดตล่าสุดเลยแบบยังอุ่นๆนะครับถ้าเกิดอุ่นกว่านี้เนี่ยก็น่าจะเป็นการอัปเดตนาทีต่อนาทีซึ่งผมก็รวบรวมไห้คุณผู้ชมได้รับทราบกันแล้วแต่แน่นอนถึงแม้ว่าจะมีการเจราจากันในวันพรุ่งนี้ สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ต้องตามติดสถานการณ์กันโตนะครับอาจจะเป็นฝั่งของเขเมรที่ระดมยิงแบบให้เราเสียหายมากที่สุดเพื่อที่เขาเนี่ยจะได้รักษาหน้ารักษาตาเอาไว้ว่าไม่ได้แพ้เราแบบยับเยินซึ่งก็รอบเด็ดความคืบหน้ากันโตเนื่องได้นะครับเดี๋ยวรอบดึกถ้ามีอะไรอัปเดตเนี่ยผมจะมาเล่าให้คุณผู้ชมได้รับชมกันอีกแบบนี้และที่สําคัญครับผมจะพูดทุกคลิปนะต้องส่งกําลังใจแรงใจให้กับแนวหน้าฐานไทยของเราและก็ พี่น้องชาวไทยที่อยู่ในพื้นที่ด้วยเขาทําเพื่อเราเราก็ต้องตอบแทนที่จะเป็นน้ําหนึ่งใจเดียวกันในการรักษาดินแดนของไทยเราเอาล่ะในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด s u b สไคร b ์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยแล้วมาเจอกันใหม่กักบข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสําหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย